เรื่อง สัญญาเช่า วัตถุประสงค์ มาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับนี้กำหนดหลักการสำหรับการรับรู้รายการ การวัดมูลค่า การนำเสนอ และการเปิดเผยข้อมูลของสัญญาเช่า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มั่นใจว่าทั้งทางด้านผู้เช่าและผู้ให้เช่าได้ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่เป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมของรายการ ข้อมูลนี้ให้พื้นฐานแก่ผู้ใช้งบการเงินในการประเมินผลกระทบของสัญญาเช่าที่มีผลฐานะการเงิน ผลการดำเนินงานทางการเงิน และกระแสเงินสดของกิจการ ขอบเขต สาม กิจการต้องถือปฏิบัติมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับนี้กับสัญญาเช่าทั้งหมด รวมถึงสัญญาเช่า สามจุดหนึ่ง สัญญาเช่าเพื่อการสำรวจหรือการใช้แร่ น้ำมันก๊าซธรรมชาติ และทรัพยากรที่ไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ซึ่งคล้ายคลึงกัน สามจุดสอง สัญญาเช่าสินทรัพย์ชีวภาพที่ผู้เช่าถือครองภายใต้ขอบเขตของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เรื่องเกษตรกรรม สามจุดสาม ข้อตกลงสัมปทานบริการภายใต้ขอบเขตของการตีความมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบสอง เรื่องข้อตกลงสัมปทานบริการ ขอบเขต สามจุดสี่ ใบอนุญาตของสินทรัพย์ทางปัญญาที่ออกโดยผู้ให้เช่าภายใต้ขอบเขตของมาตรฐานสินทรัพย์สิทธิการใช้ในสัญญาเช่าช่วงยกเว้นรายการต่อไปนี้ การรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบห้า เรื่อง รายได้จากสัญญาที่ทำกับลูกค้า และมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบหก ตามประกาศสภาวิชาชีพบัญชี ที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับสี่ สามจุดห้า สิทธิที่ถือครองโดยผู้เช่าภายใต้ข้อตกลงในการให้เช่าสิทธิภายใต้ขอบเขตของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบแปด เรื่อง สินทรัพย์ไม่มีตัวตนสำหรับรายการต่างๆ เช่น ภาพยนตร์ วีดิทัศน์ ละคร ต้นฉบับงานเขียน สิทธิบัตรและลิขสิทธิ์ สี่ ผู้เช่าอาจนำมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับนี้มาถือปฏิบัติกับสัญญาเช่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตน นอกเหนือจากที่ได้อธิบายในย่อหน้าที่ สามจุดห้า คำนิยาม มาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบหก เรื่อง สัญญาเช่า กำหนดหลักการสำหรับการรับรู้รายการ การวัดมูลค่า การนำเสนอ และการเปิดเผยข้อมูลของสัญญาเช่า โดยมีวัตถุประสงค์ให้มั่นใจว่าผู้เช่าและผู้ให้เช่าได้ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ในลักษณะการนำเสนอรายการที่เป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรม ข้อมูลนี้ให้พื้นฐานแก่ผู้ใช้ตามประกาศสภาวิชาชีพบัญชี ที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบการเงินในการประเมินผลกระทบของสัญญาเช่าที่มีผลต่อฐานะการเงิน ผลการดำเนินงานทางการเงิน และกระแสเงินสดของกิจการ ประวัติการปรับปรุงมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับนี้ ใช้อ้างอิงเฉพาะสำหรับประเทศไทยเท่านั้น ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การปรับปรุงฉบับปีก่อนหน้านี้ โดยเพิ่มย่อหน้าที่ สี่สิบหก ก สี่สิบหก ข หกสิบ ก หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยหก ค หนึ่ง ก ถึง ค หนึ่ง ข ค ยี่สิบ ก ถึง ค ยี่สิบ ง การปรับปรุงเนื่องมาจากการยินยอมลดค่าเช่าที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า การปฏิรูปอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงระยะที่สอง มาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบหก เรื่องสัญญาเช่า ผลกระทบ ด้านการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง การยินยอมลดค่าเช่าที่เกี่ยวข้องกับโควิด กลุ่มอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบ ไม่มี เนื่องจากเป็นทางเลือกเท่านั้น ผลประโยชน์ที่ได้รับ มีวิธีปฏิบัติทางบัญชีที่ง่ายขึ้นสำหรับกิจการในฐานะผู้เช่าที่ได้รับการยินยอมลดค่าเช่า สอง การปฏิรูปอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงระยะที่สอง กลุ่มอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบ ไม่มี เนื่องจากเป็นทางเลือกเท่านั้น ประโยชน์ที่ได้รับ มีวิธีปฏิบัติทางบัญชีที่ง่ายขึ้นสำหรับกิจการที่มีการเปลี่ยนแปลงสัญญาเช่า อัตราเกิดจากการปฏิรูปอัตราดอกเบี้ยอ้างอิง มาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบหก เรื่องสัญญาเช่า การยินยอมลดค่าเช่าที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า การผ่อนปรนในทางปฏิบัติ สามารถเลือกไม่ประเมินว่าการยินยอมลดค่าเช่าคือการเปลี่ยนแปลงสัญญาเช่า เมื่อเลือกแล้วต้องถือปฏิบัติแบบเดียวกับกรณีที่การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงสัญญาเช่าที่กำหนดไว้ใน TFRS สิบหก จะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง การยินยอมลดค่าเช่าอันเป็นผลโดยตรงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สอง การเปลี่ยนแปลงการชำระตามสัญญาเช่าก่อให้เกิดสิ่งตอบแทนสำหรับสัญญาเช่าหลังปรับปรุงที่มีจำนวนเกือบเท่าเดิมหรือน้อยกว่าสิ่งตอบแทนสำหรับสัญญาเช่าก่อนการเปลี่ยนแปลงทันที การจ่ายชำระซึ่งเดิมครบกำหนดในหรือก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกี่ยวกับเงื่อนไขและข้อกำหนดอื่นของสัญญาเช่า มาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบหก เรื่องสัญญาเช่า การยินยอมลดค่าเช่าที่เกี่ยวข้องกับ COVID-19 การเปิดเผยข้อมูล กรณีใช้การผ่อนปรน หนึ่ง ปฏิบัติกับทุกสัญญาหรือบางสัญญา สอง จำนวนเงินที่รับรู้ในกำไรหรือขาดทุนสำหรับรอบระยะเวลารายงานเพื่อสะท้อนการเปลี่ยนแปลงการจ่ายชำระตามสัญญาเช่าที่เกิดขึ้นจากการยินยอมลดค่าเช่า การถือปฏิบัติในช่วงการเปลี่ยนแปลง แบบย้อนหลัง ด้วยการรับรู้ผลกระทบสะสมของการนำการปรับปรุงข้างต้นนี้มาปฏิบัติใช้ครั้งแรกโดยการปรับปรุงยอดยกมาของกำไรสะสม ณ วันที่เริ่มต้นของรอบระยะเวลารายงานประจำปี ซึ่งผู้เช่ามีการนำการปรับปรุงมาปฏิบัติใช้ครั้งแรก ผู้เช่าไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลตามที่กำหนดไว้ในย่อหน้าที่ ยี่สิบแปดจุดหก ของ ที เอ เอส แปด ก็ได้ มาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบหก เรื่องสัญญาเช่า การปฏิรูปอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงระยะที่สอง การถือปฏิบัติในช่วงการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงแบบย้อนหลังตาม ที เอ เอส แปด ยกเว้นแต่ที่กำหนดไว้ในย่อหน้าถัดไป กิจการไม่ต้องปรับปรุงรายการในรอบระยะเวลาก่อนแบบย้อนหลังก็ได้ อาจปรับปรุงรายการในรอบระยะเวลาก่อนย้อนหลังก็ต่อเมื่อสามารถทำได้โดยไม่นำข้อมูลในอดีตที่รู้ในภายหลังมาใช้ หากกิจการไม่ปรับปรุงรายการในรอบระยะเวลาก่อนย้อนหลัง กิจการต้องรับรู้ผลแตกต่างระหว่าง มูลค่าตามบัญชีก่อนหน้าและมูลค่าตามบัญชี ณ วันที่เริ่มต้นของรอบระยะเวลารายงานประจำปี ซึ่งมีการนำการปรับปรุงมาปฏิบัติใช้ครั้งแรก โดยการปรับปรุงยอดยกมาของกำไรสะสม